งานครับบ่าย 2แล้ว บ่าย 2แล้ว รถกับข้าวจะมาไหมคอยดูนะ จะมาบ่าย 2ไม่เกิน8 นาทีอะ <coughs> รถกับข้าวจะมาบ่าย 2ครับ จากบ้านนี่ยังไม่รู้ ยังไม่มา โอ้ยมาแล้ว สายไป4 นาทีครับโอ้แม่นอย่างกับตาเห็น อายุขนาดนี้แล้วต้องให้แม่มาส่งโอ้ยชีวิต มันเศร้าครับ ไม่ตั้งใจจะถ่ายนะถือมาพอดีเลย นี่ล่ะ สายไป4 นาทีครับ โอ้ย อายุก็มากแล้วต้องให้แม่หาเลี้ยงอีกโอ้ตายแน่ชีวิต วันนี้ไม่มีงานครับเงียบมีแต่รถจอด ไอ้เชฟวันนี้เชฟกลับบ้านเก่า เชฟอับต้าครับ อาทิตย์ ไอ้ต้ายังอยู่อาทิตย์ยังไม่ถูกยึดยังอยู่ครับ ครับโอ้ลมแรงครับ หน้าหนาวแรงมากลมพัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย โอ้ย ส่งร้าน เดี๋ยวคอยกับข้าว กินอะไรไม่ได้ปวดฟัน2 <laughs> วันแล้วทรมาน <laughs> ทรมานจริงเลยปวดฟันครับ เดี๋ยวข้าวมีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวดูก่อนข้าว ข้าวมาแล้วครับ 3014771โอ้ยโคกไปแล้ว รูปใครวะโคก ข้าวมาแล้วครับวันนี้ ไปไกลๆหน่อย สู้ไปชีวิตอย่างนี้แหละ เพื่องวดรถ และค่าผ่อนบ้านครับ <laughs> งวดรถ ฮะ ต้มปลาเหรอโอ้ ครับ ปลาไม่รู้หรอก912โอ้ยไปแล้ว โอ้รถเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่มีงานวันนี้ เอาน่าจะไกลไปไหนอ่ะ ไกล นั่งอยู่เมื่อกี้เองไปไหนไม่รู้ ไปโรงพยาบาลอีกมั้งเมื่อกี้ เมื่อเช้าไปโรงพยาบาลอยู่ ไป หาหมอ ข้าวมาแล้วครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยดูเย็นนี้ครับ บ่าย 2แล้วครับไม่มีงาน มีรายได้100 เดียวดิเมื่อวานก็101วันนี้101อีกโอ้ตายแน่อย่างงี้โอ้ตายครับ มีอะไรกินแล้วอย่างเงี้ย รายได้วันละ100ครับ เป็นอย่างงี้อาทิตย์หนึ่งก็แย่แล้วครับ อะ ได้101แต่เช้าไม่มีงานเลย ร้านทางโน้นก็ไม่มีเนาะขายไม่น่าจะได้นู่นอ่ะ ไอ้ร้านอะไรขายอุปกรณ์ ห้องครัวไม่น่าจะได้ไม่มีลูกค้าเลยนะเงียบกริบหลายวันแล้วเป็นเดือนแล้วครับ เชียงกงก็เงียบครับไม่มีงาน ก็เงียบเงียบหน่อย เอาไงดีเศรษฐกิจแบบนี้ตายเลย ทำท่าจะดีเงียบอีกแล้ว ทำท่าจะดีงานเงียบอีกแล้ว709โหรถสวยครับ ไม่มีงานครับ มีงานไม่น่ากินข้าววะงานไม่มีเงี้ย นั่นลงยางครับ เขียวยางเยอะครับ ร้านยางขายดีอยู่ ลูกค้าเปลี่ยนแต่ยางไม่ยอมซ่อมเบรกครับ รถกินยางเปลี่ยนยางรถกินยางเปลี่ยนยางครับไม่ยอมตั้งศูนย์ล้อครับ กินยางก็เปลี่ยนยางครับกินยางเปลี่ยนยางครับไม่ยอมตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ล้อมีกี่ร้อยครับไม่ทำพากันเปลี่ยนแต่ยางครับ ยางเก่าๆ ไม่ได้ตั้งศูนย์หลายวันแล้ว 4-5 วันแล้วไม่มีงาน ตั้งศูนย์ล้อ มาดูกับข้าวมีอะไรบ้างวันนี้ ข้าวมีผักเยอะครับ ว้าวเดี๋ยวดูกับข้าวก่อน ช่างนั่งน้อยในเช้าครับ มีช่าง2 คนตอนมีช่างเยอะเนี่ยงานไม่เข้า ไอตอนอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ทำแทบตาย นี่อะไรมัน เปิดมา
มีแกงส้ม
นี่นะส้มมันนู่นเหรอ โอ้นี่ต้มจืดโอ้น่าอร่อย
ต้มจืด ต้มข่าไก่
โอ้อันนี้ผ่าน <laughs> อร่อยอยู่แต่ไม่ได้อันนั้นก็ผ่าน ครับ มีผักมีปลา โอ้กับข้าววันนี้ผมกินไม่ได้สักอย่างเลยว่ะ ลาบหมูก็ไม่อยากแล้วเบื่อ นี่อะไร นี่ได้อยู่อันนี้ได้ครับ ได้ถุงเดียว
กินคนละลูก
มือเดียว
ฟังอยู่แล้ว
มือช่างไม่ไหวหรอก อันนี้ผั
ซื้อมาสองลูก
กมีเยอะครับ ได้ส่วนแบ่งละ
แอปเปิ้ลเคี้ยวได้
อ๋อมันก็กลืนไปงั้นแหละ
ของแข็ง ของแข็งให้กินไม่ได้
อันนี้อะไรผักนี่อร่อยแต่ก่อนกินบ่อยนั่นน่ะผักนี่ เนี่ยผักนี่แต่ก่อนกินบ่อยผักไอ เขาเรียกอะไรต้นหอมไอ้ตำดองอ่ะกินบ่อยแต่ก่อน แต่ปลาอร่อยแต่กินไม่ได้นะพวกนี้หมดสภาพชีวิต เอาข้าวไหม ไม่มีงานในช่างท้อเลย มีงาน ที่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็รับจอบได้อยู่
โอ้ยรับได้ถึงเมียก็หมดแล้วผมนะ
โอ้ธรรมดา ไอตอนเขานอนหลับแอบเอาก็ได้ตัวล้วงๆเอาหน่อย
ไปจะให้แต่เมียไปถึงเมียมันยิงก้นกระเป๋าเลย
ธรรมดา ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ สุดล้อเรียงไปเอาเรียงแล้วครับเรียงกับข้าวแล้ว เรียงดีหน่อยโอ้เจ๋วเลยว่ะ จะมีเงินจะซื้อรถอะไรรถไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มาเลยนะมาถึงจอดเลยไม่ต้องขยับ
เปิดท้ายเปิดข้าง
<laughs> ทำเหมือนรถเมืองนอกอ่ะ ถอยมาแล้วถอยเข้าเลยนะ
เดี๋ยวรองบก่อน
ให้กำลังสร้างรถอยู่
งวดนี้เลย งวดนี้เลย
มีคัสซีมีหัวแล้วตอนนี้ ขาดช่างเชื่อม
ทัวร์นี่ก็ถอยรถยังจะไม่ตรงเลยสายตา
เดี๋ ยวทำเสร็จอย่าวิ่งรอบเมืองสุรินทร์ให้ตำรวจจับ เอาจริง คือวิ่งทุกวันอย่างนั้นแหละ ไอ้รถยาวๆอ่ะฮะ
ให้มันจับ ให้มันจับก่อนใช่ไหม
ให้ก็จับไปไม่เป็นไรเขาจะได้เลิกจับไปจับหมดทุกโรงพักเดี๋ยวเขาก็เลิกจับ ทำเหมือนไอ้เรื่องสมัยก่อนเนี่ย ไอ้เรื่องไม่เคยใส่หมวกกันน็อก
ไอ้
ครับ
เรื่องไปไหนทุกวันนี้
อยู่บ้านแล้วไม่มาแล้วผมด่าเลยเลิกมา
โดนด่า ด่าทำไม
ทำงานไม่พัฒนาไง เลยด่าอยู่ ไอ้นั่น ไอ้เอาสลักดิสเบรกออกเห็นไหมผมบอกแล้วสูตรผมอ่ะ เห็นไหมมันเอามาแต่ก่อนมันมาที่ไหนแล้ว ไอ้ใช้นั้นปั่นไม่ออกพอผมออกได้เห็นไหม สูตรของผมไหมเอาสลักออกเห็นไหม
ดูข้าวมันขนาดที่
แล้วได้สูตรใหม่ด้วยตอนนี้นะเมื่อกี้ได้สูตรใหม่แล้วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองอีกอันหนึ่ง ไม่สลักดิสเบรกอ่ะ
รวมด้วยครับ
ช่างเขาบอกเก่งเก่งเก่งแล้วเอาไม่ออกไง ได้สูตรใหม่แล้ว โอ้แต่นี่อร่อย จะให้แต่ไก่ไปไหนไม่รู้
ไม่กินได้อย่าไม่
ได้อันนี้ถุงแล้วก็นั้นถุงหนึ่งพอดีแหละ
เพราะว่า มันจะต้อง
ช่างกินข้าวไหมข้าวมีอยู่
ไม่ผมถามเมียก่อน
ข้าว ข้าวเอาไป ข้าวมาแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวลง Facebook หน่อยให้เขา